สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า พ้อกับใหม่ศรีอีกแล้วเนาะค่ะ ใหม่ศรีชีวิตง่ายๆในนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ Easy life in Norway ค่ะพี่น้องจ๋า พี่น้องคะมาค่ะ มาเบิงเนาะค่ะเนาะว่ามื้อนี้ใหม่ศรีจะพาดูพาทำอะไรค่ะพี่น้องจ๋า ดูข้างหลังใหม่ศรี ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มนะคะ พี่น้องคะ แดดร่มลมตกค่ะพี่น้องจ๋า พระอาทิตย์กำลังจะตกดินตอนเหมือนตอน 4 โมง 5 โมงเย็นบ้านเรานะคะ พี่น้องจ๋า กำลังจะค่ำๆเนาะ มืด ถ้าจะมืดก็จะประมาณ 5 ทุ่มโน่นแหละค่ะ พี่น้องจ๋า ถึงจะมืดเนาะค่ะเนาะ 5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่ง 6 ทุ่มนั่นแหละ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ 3 ทุ่มมันยังสว่างจ้าอยู่เลยจ้ะพี่น้องจ๋า มาค่ะ มาว่าใหม่ศรีจะพาดูอะไรค่ะพี่น้องจ๋า นี่พี่น้องคะ ใหม่ศรีไปได้ผักมาเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ต้นนี้หกต้น หกต้นเท่าไหร่ หกกระถางเนาะค่ะเนาะ กระถางแบบเนี้ย ผักอะไรไม่รู้เนี่ย ตัวนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ใหม่ศรีไม่รู้จักชื่อเขาเนาะ มันเป็นผักบ้านนี้ค่ะพี่น้องจ๋า รสชาติเขา มันจะเหมือนคล้ายๆกับผักกาดหินบ้านเราค่ะพี่น้องค่ะ นี่เนาะ มันมีขายอยู่ตามร้านทั่วไปนะ อร่อยค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าเขาจะมีกลิ่นพิเศษของเขาค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ย ใหม่ศรีได้มาสองกระถางค่ะพี่น้องจ๋า ใหม่ศรีนะชอบไปซื้อมาแล้วทีนี้ก็ไม่มี ยังไม่มีแปลงผักค่ะพี่น้องจ๋า ใหม่ศรีขุดไม่ไหวเนาะ เนี่ย แล้วก็ต้นหอมจ้ะพี่น้องจ๋า ผักชีเนาะค่ะเนาะ เนี่ยผักชี ผักชี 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 ทั้งต้นหกต้นเนี่ยประมาณ 120 โครนมั้ง ใหม่ศรีจำไม่ได้เนาะ ใหม่ศรีซื้อมาน่ะ ใหม่ศรีได้มา ไอเนี่ย นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ได้ผักชีสองต้นเนาะ แล้วก็ผักชีลาวสองต้นจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ เนี่ย อันนี้คือ ต้นกล้าของ เบบี้ อะไร คะน้าเบบี้คะน้านะคะพี่น้องจ๋าคะน้าที่มันเป็น โอ้ยไม่ใช่คะน้าสิ ไอ้นั่นแม่บรอกโคลีพี่น้องจ๋าไม่สีพูดผิด baby บรอกโคลีเนาะค่ะเนาะที่มันเป็นก้านยาวๆนะคะพี่น้องจ๋า ได้มา12ต้นนะคะ เนี่ย12ต้น50โครนจ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ยผักทั้งหมดนี้แล้วก็กระหล่ำ2หัวเนาะ ไม่สีได้มาประมาณ จ่ายไป300โครนค่ะพี่น้องจ๋า มีต้นหอม2ต้นเนาะแล้วก็ผักที่มันเหมือนผักกาดหินนะ2ต้น แล้วก็ผักชี2ต้นแล้วก็เบี้ย ต้นกล้า ของเบบี้ เฮ้ยเอาอีกละจำไม่ได้อีกละบรอกโคลีค่ะพี่น้องจ๋า ต้นไอ้ บรอกโคลีเนาะต้นกล้าบรอกโคลีที่มันเป็นก้านยาวๆนะคะพี่น้องค่ะ นี่แล้วก็กระหล่ำ2หัวเนาะไม่สีหมดไป300โครนก็ประมาณ1,000 บาทค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ไม่สีไอ เตรียมของเตรียมดินเตรียมแปลงยังไม่ได้เลยไม่สีก็ชอบซื้อมาอยากไปซื้อไปไอ้นั่นมาค่ะพี่น้องจะอยากปลูก แต่ก็ทำแปลงมันไม่เสร็จนะ แล้วก็มีนี่จ้ะพี่น้องจ๋า มีนี่ หัวหอมค่ะพี่น้องจะเดี๋ยวไม่สีจะเอาไปปลูกใส่ รวมๆกันไว้กับไอ้ที่ ขุดแปลงไปเนาะค่ะเนาะวันนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่พี่น้องจ๋าหญ้าหน้าบ้านเนาะก็ตัดหญ้าแล้วค่ะเราจะทำหญ้ากันแล้ว นี่กำลัง เพิ่งจะตัดไปเนาะค่ะเนาะตัดเสร็จไปเมื่อกี้แล้วแฟนใหม่สีก็ เอารถมาขยายตากมันเนาะค่ะเนาะคือพรุ่งนี้ก็ต้อง กลับมันอีกตากหญ้าก็ต้องกลับเขาด้วยเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวใหม่สีพาไปดูแปลงผักน้อยใหม่สีเนาะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋าแปลงผักน้อยใหม่สีเนาะ ใหม่สีก็เอา ผักไอ สลัดมาปลูกใส่ไม่รู้จะได้กินไหมนี่สลัดแบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋าสลัดที่ใบกรอบๆเนาะ แล้วก็ต้นหอม นะ แปลงเท่านี้ค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ใหม่สีก็จะเอาพวกหัวหอมพวกเนี้ยแซมเข้าไปข้างๆเขาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตัวนี้ที่ใหม่สีปลูกไว้ก่อนแล้วผักสลัด สวยอยู่นะรอดอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า มีผักสลัดเนาะเนี่ย อุ้ยใหม่ศรีปลูกใส่สองต้นเนาะ อันละสองต้นมันก็รอดสองต้นอยู่เด้พี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ๋าใหม่ศรี แปลงผักใหม่ศรีเนาะค่ะเนาะปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่เลยเนาะแบบนี้เลยรดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่ อันนี้ผักชีเนาะค่ะเนาะ ผักชีแล้วก็อันนี้ผักอะไรไม่รู้ค่ะพี่น้องจะเป็นผักของที่นี่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอร่อยค่ะพี่น้องจ๋า ใหม่ศรีไม่รู้จักชื่อเขาเนาะค่ะเนาะ ผักชี แล้วก็ผักชีลาวค่ะพี่น้องจ๋า ปลูกแซมกับต้นหอมไว้ค่ะเพราะว่าใหม่ศรีขุดดินไม่ไหว ใหม่ศรีขุดดินไม่ไหวเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ขุดได้แปลงน้อยหนึ่งอยู่จ้ะพี่น้องจ๋ารดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ มืดพอดีค่ะ ใหม่ศรีดูนาฬิกา 5:34 เนาะค่ะเนาะ นี่พอดีเสร็จ รดน้ำอะไรเสร็จ มืดพอดีเลยแล้วก็นี่ได้แปลงน้อยอีกแปลงหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า แปลงน้อยนี้เอาไว้ปลูกบรอกโคลีเนาะเขาเรียกมินิบรอกโคลีเหรอ ภาษาไทยเราเรียก อะไรไม่รู้บรอกโคลีที่มันก้านยาวๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ไม่รู้ว่าจะรอดให้ไหมเนาะไม่รู้ว่า อะไรยังไงมืดแล้วค่ะพี่น้องจ๋า มาดูพรุ่งนี้เนาะว่ามันจะเหี่ยวจะเฉาไหมแล้วมันจะเกิด ให้ใหม่ศรีไหมเดี๋ยวใหม่ศรีมาดูตอนหลังเลิกงานพรุ่งนี้มาดูกันอีกทีค่ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ใหม่ศรีก็ได้แปลงหนึ่งเนาะ แปลงน้อยหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋าแค่พอปลูกตัวนี้ ขุดต่อกันมาจากตรงนั้นค่ะพี่น้องค่ะ มาแอบส่องดูผักตอนเช้าก่อนไปทำงานจ้ะพี่น้องจ๋า ใหม่ศรีมาแอบส่องดูเขาเนาะ นี่ ยังไม่เหี่ยวเนาะค่ะเนาะมาดูตอนเย็นว่าเขาจะเหี่ยวไหม นี่ค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะ นี่ บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ 7:30นะคะ 7 โมงเช้า หญ้าก็ตัดแล้วค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันตอนเย็นค่ะพี่น้องจ๋าว่าเขาจะเหี่ยวไหมเนาะ ตอนเช้าๆก็ยังเปียกชุ่มนี้อยู่เมสีไม่ได้รดน้ำตอนเช้าเนาะ นี่จ้ะ ชิมีทากมาแอบกินไหม ชื่นชมตอนเช้าๆก่อนไปทำงานเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาดูตอนเลิกงานค่ะพี่น้องจ๋า ว่าเขาจะเหี่ยวไหมอะไรยังไง เพราะว่าแดดแรงอยู่นะ เลิกงานแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเลิกงานแล้วเลิกงานแล้ว เลิกงานใหม่ศรีไม่เข้าบ้านนะคะใหม่ศรีมาดู ผักชีก่อนเลยค่ะพี่น้องจ๋า ดูเช้าดูเย็นเนาะค่ะเนาะกลัว ปลูกไว้เมื่อวานนะคะปลูกไว้เมื่อวานเย็นเนาะกลัวเขาจะตายจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่า ยังไม่ตายเนาะผ่านไป1 วันค่ะพี่น้องจ๋าผักชีใหม่ศรียังไม่ตาย แต่ว่าผักอันนี้นะคะพี่น้องจ๋า เนี่ย เหี่ยวจังเลยเนี่ย เขาจะฟื้นคืนไหมเนี่ย เนี่ยดูแต่ว่าผักชีไม่เหี่ยวนะคะ ผักชียังทนแดดได้อยู่ แต่ว่าผักตัวนี้เหี่ยวไม่รู้ว่าเขาจะฟื้นคืนไหม นี่ แล้วก็ผักชีลาวค่ะพี่น้องจ๋าผักชีลาวก็ ยัง ไม่ตายนะคะไม่เหี่ยวค่ะพี่น้องจ๋า ก็ทนแดดกันได้อยู่เนาะ เพราะแดดแรงมากค่ะ นี่ แล้วก็ผักบรอกโคลีก็ไม่เหี่ยวเท่าไหร่ค่ะพี่น้องจ๋า นี่เนาะไม่เหี่ยวเท่าไหร่ เดี๋ยวใหม่ศรีจะเอาคะน้ามาแซมเขา นี่จ้ะ สวนผักน้อยใหม่ศรีเนาะค่ะเนาะ ได้แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้กระหล่ำดาวเนาะค่ะเนาะนี่ ดู บรรยากาศตัดหญ้าเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ตากอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะมั้งไม่รู้ว่าจะตากนานไหม เดี๋ยวเขาก็แพ็คเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาแพ็คหญ้ากัน โอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ใหม่ศรีพาปลูกผักปลูกหญ้าเนาะค่ะเนาะความสุขเล็กๆของคนไกลบ้านค่ะพี่น้องจ๋าช่วงหน้าร้อนนานๆจะมีหน้าร้อนกับเขาทีนึงเนาะค่ะเนาะนานๆช่วงหน้าร้อนคือช่วงที่คนไทยไกลบ้านหรือว่า ช่วงที่ฝรั่งช่วงที่คนทางยุโรปเขา รอคอยแล้วก็ตื่นเต้นพากันได้ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะค่ะเนาะโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องจ้ายาวเติบแล้วเนาะค่ะเนาะถ้ามักถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจใหม่ศรีในเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า ป้านั่นบอกว่าไปแล้วว่าซั่น นี่ ใหม่ศรีมาเก็บยอดผักเคลอีกค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่ง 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 ใหม่ศรีจะให้ดู นี่เลย ยอดผักเคลของใหม่ศรีเนาะค่ะเนาะ นี่ เบิ่ง เบิ่ง พี่น้องจ๋า แบบสังลังเลยอ่ะ มันเกิดเต็มเลยค่ะพี่น้องจ๋า แตกยอดมาสวยงามมากเนี่ย ไปผัดแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ตัวนี้เนาะ ยอดเริ่มแก่แล้ว แล้วทีนี้ใหม่ศรีจะให้ดูตัวนี้อีกค่ะพี่น้องจ๋า นี่เห็นไหม ยอดเขาสีม่วงๆ เนาะ อันนี้สีม่วงจ้ะพี่น้องจ๋า เต็มเลย มียอดเต็มเลยนี่ นี่จ้า ไปแล้วค่ะ ไปอีหลีแล้ว